ครับผม อ่าจะมาแนะนำตัวกล่อง test เฟสนะครับ อ่าตรงนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดครับ ช่องนี้จะเป็นช่องชาร์จแบตนะครับ จะเป็น Type C อันนี้ก็จะเป็น หลอด U V W แล้วก็หลอด U V W ซึ่งก็จะมีเฟสบวกแล้วก็เฟสลบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สาย U สาย V สาย W นะครับ ก็จะเขียน mark ปลายสายไว้ให้ อันนี้จะเป็นขั้วหลอดไฟนะครับ หลอดไฟก็จะเสียบลงไปอย่างนี้เลย ครับ อย่างนี้ ครับก็เดี๋ยวจะลองสาธิตวิธีการต่อให้ดูนะครับ